ครับสวัสดีครับผม ชัยศิลป์ทิพย์โยธาครับ คูโบต้า KX033 ครับ หนักครับงานใช้หนักทำงาน8 ชั่วโมงบางทีมีโอก็6 โมงถึง3 ทุ่ม ถ้าฝนตกก็หยุดครับถ้าแดดมันไม่หยุดแน่นอน เครื่องไม่ค่อยมีปัญหานะครับความร้อนก็ปกตินะเครื่องก็ไม่โหลด เคยครับเคยขับรุ่นใหญ่ครับ200ขึ้นพอเปลี่ยนมาใช้คันเล็กก็รู้สึกว่ากระทัดรัดดีนะครับแต่การใช้งานก็ปกติเหมือนรถใหญ่ทั่วไปนะครับ มีครับช่างทางศูนย์ของคูโบต้าครับเขามาบริการซ่อมถ้ามีปัญหาก็โทรหาทางศูนย์เขา คนไหนที่คิดว่าจะซื้อรถถ้ากำลังลังเลหรือว่าจะหารุ่นนี้นะครับลองดูที่ศูนย์ของคูโบต้าได้นะครับ ครับอย่าเพิ่งเชื่อใครนะครับ ถ้ายังไม่ได้ลองรถรุ่นนี้ผมว่ารุ่นนี้ผมว่าโอเคนะครับ